โอเคครับ หลังจากที่เราได้รู้เรื่องของกฎของโอห์มแล้วได้ทำลองทำโจทย์แล้วนะครับ วันนี้ครูจะพาเรามารู้จัก ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ตัวหนึ่งที่มันมีชื่อว่าตัวต้านทานไฟฟ้านะครับผม ในบทเรียนนี้นะครับนักเรียนจะต้องเข้าใจว่าตัวต้านทานไฟฟ้าเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะครับ มันมีประโยชน์อะไร แล้วก็เราจะมาเจาะจงที่ตัวต้านทานไฟฟ้าแบบค่าคงที่นะนะครับ แล้วก็มันเราจะต้องรู้ว่ามันมีวิธีการมันมีวิธีการในการอ่านค่าความต้านทานไฟฟ้าอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยครูอยากให้เราดูรูปวงจรอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้ก่อนนะครับผม รูปวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย อันนี้เป็นเป็นไอแผ่นเป็นแผ่นสีเขียวนักเรียนอาจจะเคยเห็นนะครับ เป็นแผ่นสีเขียวแล้วมันก็จะมีชิ้นส่วนตะปุ่มตะป่ำต่างๆเต็มไปหมดนะ ชิ้นส่วนต่างๆเหล่านี้เขาจะมีหน้าที่ ในการควบคุมกระแสไฟฟ้าแบบต่างๆกันนะครับผมเราเรียกชิ้นส่วนเหล่านี้ว่าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ในครั้งนี้เนี่ย ครูจัดท่านั่งในครั้งนี้เนี่ยเราจะ ไปโฟกัสตรงที่ชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ ตัวลางๆนะครับ ตัวเนี้ย มันมีหน้าที่ในการต้านทานปริมาณของกระแสไฟฟ้า มีหน้าที่ในการควบคุมปริมาณกระแสไฟฟ้านั่นเองนะ เราเรียกว่าตัวต้านทานไฟฟ้านะครับผม ซึ่งถ้าเรามาดูเขาใกล้ๆเนี่ยอ่าหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ครับ จริงๆแล้วตัวต้านทานไฟฟ้ามันมีหลายประเภทเนาะ มีทั้งแบบที่ปรับหมุนเลื่อนปรับค่าโอห์มได้อะปรับค่าความต้านทานไฟฟ้าได้ แต่แบบเนี้ยคือซื้อมาแบบไหนก็จะมีค่าความต้านทานตามนั้นเลยไม่เปลี่ยน เราเรียกตัวต้านทานแบบนี้นะครับว่าตัวต้านทานไฟฟ้าแบบค่าคงที่ คือค่าโอห์มของเขาจะไม่เปลี่ยนนะ ลักษณะของเขาก็จะมีมีตัว body ตรงกลางเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีขาโลหะเนี่ยสองข้างแบบนี้ ทำไมต้องมีขานะครับ ก็เพื่อที่จะเอาไปเสียบ ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนาะ เอาไปบัดกรีหรือว่าเอาไปใช้ต่างๆนะครับ ซึ่งคนที่เอาไปใช้เนี่ยก็ต้องรู้ว่าตัวต้านทานตัวนั้นน่ะมันมีค่าความต้านทานไฟฟ้าเท่าไหร่ นักเรียนช่วยครูหน่อยนะครับ นักเรียนลองสังเกตตัว body ของตัวต้านทานไฟฟ้านะครับ นักเรียนสังเกตเห็นว่าเขามีลักษณะเป็นอย่างไรครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัว body ของตัวต้านทานไฟฟ้าแบบค่าคงที่เนี่ยเขาจะมีแถบสีถูกไหมครับ ตรงนี้นักเรียนเห็นมีกี่แถบสีครับ มีสี่แถบสีถูกไหมครับ จริงๆแล้วตัวต้านทานไฟฟ้าแบบค่าคงที่เนี่ยมันมีทั้งแบบชนิดแบบสามแถบสีสี่แถบสี อ่าห้าแถบสีหกแถบสีนะครับ แต่ว่าในระดับชั้นมต้นเนี่ยมสามเนี่ยเราจะเรียนชนิดสี่แถบสีด้วยกันนะ ซึ่งอ่าแต่ละแถบสีเนี่ยมันก็จะมีตัวเลขที่จะช่วยบอกเราว่าเฮ้ยมันมีความต้านทานไฟฟ้ากี่โอห์มนะครับ ซึ่งค่าความต้านทานไฟฟ้าเนี่ยมีได้ตั้งแต่แบบต่ำๆเลยนะสองโอห์มนะครับ ไปได้จนถึงความต้านทานสูงมากๆนะครับสิบเมกะโอห์มนะครับก็คือสิบล้านโอห์มนะ อ่าก็มันมีวิธีการอ่านค่าต่างๆ ซึ่งเขาจะไม่เขียนตัวเลขลงไปที่ body ของตัวต้านทาน แต่เขาจะ ใช้แถบสี มาบอกเรานะครับว่ามีวิธีการอย่างไร ดังนั้นหนึ่งนะครับนักเรียนจะต้องรู้จักว่า สีแต่ละสีเนี่ยเขามีตัวเลขเป็นเลขประจำตัวเป็นเลขอะไร นะครับพอนักเรียนสามารถจำแต่ละสีได้นะว่าอย่างเช่นสีเหลืองเลขอะไรล่ะสีเหลืองเลขสี่สีเขียวเลขห้าสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเลขหกอย่างเงี้ยเราจะสามารถอ่านค่าความต้านทานของตัวต้านทานไฟฟ้าแบบค่าคงที่ได้ ซึ่งครูมีวิธีการช่วยจำนะครับซึ่งสอนกันมา <laughs> นานนมแล้วทีเดียวนะครับวิธีการจำแถบสีของครูเป็นดังนี้นะครับผม นักเรียนเห็นที่ครูเขียนไว้ตรงนี้ไหมถ้าเราอ่านเรียงเนี่ยเราอ่านอย่างนี้นะครับ ว่า น้องแดงเสื้อเหลืองขับโฟกมาเที่ยวเขาดิน ขีดคั่นไว้นะน้องแดงมันไปเที่ยวใช่ไหมแล้วเราก็บอกว่าน้องแดงทิ้งงานอะไม่ดีเลยนะแบบนี้นะครับผม ท่องว่าน้องแดงเสื้อเหลืองขับโฟกมาเที่ยวเขาดินน้องแดงทิ้งงานไม่ดีนะครับผมที่ท่องแบบนี้ก็เพราะว่าอ่าไอตัวเหล่านี้นะครับมันจะมี มันจะแทนที่สีที่ครูจำแบบนี้เนาะน้องเนี่ย มาจากสีน้ำตาล ให้เป็นเลข หนึ่ง สีน้ำตาลนะครับหมายถึงเลขหนึ่งโอเคไหมอ่าแดงก็หมายถึงสีแดง มีเลขประจำตัวคือเลขสองไง เสื้อก็คือสีส้มเลขประจำตัวคือเลขสามเนี่ยสีส้มเป็นเลขสามเนี่ยครับผมเราก็จะอ่านค่าตัวต้านทานได้ไงอ่ะสีเหลืองก็คือ สี เหลืองถูกไหมเลขอะไรครับ เลขสี่ขับก็สี สีเจียว <laughs> สีเขียวนะครับเลขห้าถูกไหมต่อไปโฟกสีอะไรทายสิ โฟกคือสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับผมก็คือเลขอะไรเลขหก มาคือสีม่วงเลขเจ็ดเที่ยวนะครับคือสีอะไร เที่ยวคือสีเทา นะครับเลขแปด เขาคือสีขาวเลขเก้าแล้วก็ดินคือสีดำนะครับคือเลขศูนย์อ่ะก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ศูนย์ถูกไหมครับนี่คือตัวเลขประจำตัวของสีต่างๆนะ แล้วก็อันที่ครูขีดค่าไว้ด้านล่างเนี่ยนะครับผม มันจะแตกต่างตรงนี้ไอ้ค่าสีเหล่านี้นะเราจะต้องต้องจำเป็นเป็นเลขเปอร์เซ็นต์นะครับผมมันจะเป็นค่าความคลาดเคลื่อนนะฮะน้องเหมือนเดิมครับผมก็คือสี น้ำตาลครูให้เป็นนะครับบวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แดงก็คือสีอะไรครับ สีแดงครูให้เป็นบวกลบ สองเปอร์เซ็นต์ ทิ้งคือสี ทองครูให้เป็นบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ งานนะครับครูให้เป็นสีเงินบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและไม่ดีก็คือเป็น ไม่มีสีนะก็คือไม่พิมพ์สีลงไปนะครับผม อ่าเป็นค่าความคลาดเคลื่อนทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเราท่องได้ว่าน้องแดงเสื้อเหลืองขับโฟกมาเที่ยวเขาดินเราก็จะจำตัวเลขของตัวต้านทานได้เรามาฝึกอ่านด้วยกันนะครับ คือตัวต้านทานไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราถ้าถ้าเราดูรูปเมื่อกี้เนาะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมลักษณะเขาอะคือมีตึ๊ดอย่างนี้ถูกไหมครับเป็นขา อ่าแล้วก็มี อะไรเนี่ย <laughs> เป็นตัว body อย่างนี้นะครับผมเป็นตัว body ปึ๊บแล้วก็มีขาโลหะแบบนี้แล้วเขาก็จะมีทั้งหมดสี่แถบสีใช่ไหมแถบสีหนึ่งแถบสีสองแถบสีสามแถบสีที่สี่ คือโดยทั่วไปแล้วนะครับอ่ะนี่จะเป็นแถบที่หนึ่ง โดยทั่วไปแล้วเนี่ยแถบสีแถบที่สี่เนี่ยเขาอาจจะพิมพ์ให้แบบยังไงอะให้ห่างออกมาแบบเนี้ยนะครับผมหรือถ้าเขาไม่พิมพ์ตีพิมพ์สีให้ห่างออกมาแบบนี้ก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นสีเนี่ยครับผม สีทองสีเงินแบบนี้นะครับผมที่เราจะพบได้บ่อยเราก็จะดูได้ง่ายนะครับผม วิธีการดูค่าความต้านทานไฟฟ้าอย่างนี้นะสมมุติว่าโจทย์เขาให้แบบนี้ สมมุติสีที่หนึ่งเขาให้เป็นสี น้ำตาล นะ สีที่สองสมมุติเขาให้เป็นสีดำ สีที่สามสมมุติว่าเขาให้เป็นสีส้มและสีที่สี่เขาให้เป็นสีทองนะครับเราจะรู้ได้ยังไงนะว่าค่าความต้านทานของตัวต้านทานค่าคงที่ตัวเนี้ย มันมีค่ากี่โอห์มนะครับผม มันมีค่ากี่โอห์มวิธีการก็คือเราจะมีสูตรนะครับ สูตรในการดูค่าความต้านทานเนี่ย เป็นอย่างนี้ R เท่ากับ A ต่อด้วย B นะครับคูณกับสิบยกกำลัง C โอห์ม นี่คือค่าความต้านทานนะครับ แล้วก็จะตามด้วยค่าความคลาดเคลื่อนอีก D เปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นสูตรของเขา นะครับ อืม แบบนี้ เราลองมาทำข้อนี้ด้วยกันดูเป็นตัวอย่างหนึ่งข้อนะครับผม เวลาเราดูเนี่ยเราจะให้เป็นแบบนี้นะ สีที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น A โอเคไหมสีที่สองก็จะเป็น B สีที่สามก็คือ C แล้วก็สีที่สี่ก็คือ D นะครับดังนั้นข้อนี้ความต้านทานนะแบบนี้เลย R เท่ากับ A คือสีอะไรครับ สีน้ำตาลสีน้ำตาลคือเลขอะไรจำได้ไหม สีน้ำตาลคือเลขหนึ่งถูกไหมครับดังนั้น A เนี่ยก็เลยเป็นเลขหนึ่ง แบบนี้ ต่อไป B คือสีดำถูกไหมครับ สีดำเลขอะไรครับ <laughs> สีดำเลขศูนย์เห็นไหมสีดำเลขศูนย์ดังนั้น B ก็จะตามด้วยเลขศูนย์เป็นสิบแบบนี้เลยนะครับผมต่อไปคูณ สิบ สิบยกกำลัง C ถูกไหมครับ C คือสีส้มสีส้มคือเลขอะไรครับ เลขสามถูกไหมดังนั้นก็เป็นสิบยกกำลังสาม โอห์มนะครับ แล้วจากนั้นก็จะมีค่าความคลาดเคลื่อนคือ ค่าความคลาดเคลื่อนหมายความว่า อีตรงเนี้ยนะมันได้เลขความต้านทานมาเท่านี้โอห์มใช่ไหมมันอาจจะมากกว่านี้ นะครับ D สีทองสีทองนี่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าจำได้สีทองดูด้านล่างนะ สีทองคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมสีทองคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราก็จะมาเขียนตรงนี้ว่าเป็น บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือคลาดเคลื่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็หมายความว่า ค่าความต้านทานเนี่ยมันอาจจะมากกว่านี้ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่านี้ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ นะครับผมดังนั้นค่าตัวต้านทานตัวเนี้ยสีน้ำตาลดำส้มทองเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ สิบคูณสิบยกกำลังสาม บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราลองจริงๆจะตอบแบบนี้เลยก็ได้นะครับผมตอบถูกได้เลย แต่ว่าเราลองมาเขียนให้เป็นตัวเลขที่ดูเข้าใจง่ายกว่านี้ดีไหม อ่าอย่างเช่น อ่า R เท่ากับนะเขียนเหมือนเดิมนะครับสิบคูณสิบกำลังสามก็คือ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับสิบคูณ หนึ่งพัน ก็ได้ หนึ่งหมื่น อ่ามันก็คือ หนึ่งหมื่น โอห์มอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนมากกว่านี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะมากกว่านี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าน้อยกว่านี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ก็เลยใช้เครื่องหมายบวกลบนะครับผม ถ้าทำลึกลงไปเนี่ยก็ต้องมาดูว่าเอ้ยแล้ว แล้วมากกว่านี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่านี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันแปลว่าอะไรนะครับผมก็ วิธีคิดนะก็คือให้เราเอา เอา ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น เนี่ยมาคิด นะครับผมข้างนอกแบบนี้เลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหม คูณ หนึ่งหมื่น อืม แล้วก็นี่ไงศูนย์ ตัดศูนย์ใช่ไหมครับดังนั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าร้อย วิธีการคิดก็คือ มันคือ หนึ่งหมื่น โอห์มใช่ไหมแต่มันอาจจะมากกว่านี้ห้าร้อยโอห์มหรือน้อยกว่านี้ห้าร้อยโอห์มก็ได้เราก็จะทำแบบนี้ครับให้เอา หนึ่งหมื่น มาลบกับ ห้าร้อย ใช่ไหมครับ แล้วก็เขียนถึง หนึ่งหมื่น บวกกับ ห้าร้อยโอห์มแบบนี้ หนึ่งหมื่น ลบห้าร้อยได้เท่าไหร่ครับ ได้ เก้าพันห้าร้อย ใช่ไหมถึง หนึ่งหมื่น บวกห้าร้อยก็คือ หนึ่งหมื่น กับห้าร้อยโอห์ม นี่นี่คือทำแบบสิ้นสุดแบบสุดๆไปเลยนะครับผมสุดๆไปเลยดังนั้นเนี่ยสรุปก็คือหนึ่งนะเมื่อเราดูแถบสีเราจะต้องดูให้เป็นว่าแถบสี หนึ่ง สอง สาม สี่ A B C D เนี่ยเป็นยังไงนะครับนักเรียนจะต้องจำสูตรนี้ให้ได้ถูกไหม นะครับ ก็เอาเลขไปเรียงใส่เลยนะครับ เอาเลขไปเรียงใส่แบบนี้เลย จะตอบแบบนี้เลยก็ได้นะครับ หรือนักเรียนสามารถทำให้สุดๆจนรู้เลยว่า อ๋อ มันหมายถึง เก้าพันห้าร้อย โอห์ม ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย โอห์ม แบบนี้ก็ได้นะครับผม นี่คือวิธีการอ่านค่าตัวต้านทานแบบค่าคงที่ครับ